อันนี้คือจมูกของน้องเขาก่อนทำนะคะพี่หมอน้องเขาเสริมแบบไหนคะพี่หมอขาตัวนี้
ตัวนี้เสริมแบบทรงพิเศษค่ะราคา40,000 บาทจะเป็นปลายพุ่งมีหยดน้ำนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสไลดิ้งช่วงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะตัวนี้จะมี sliding ตรงโคนจมูกแล้วก็ปลายจะมีพุ่งหยดน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ทรงนี้น้องเขาขอโด่งพิเศษค่ะ
อ๋อขอโด่งเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฉีดยาชาเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูนะคะว่าจะเป็นไงบ้างค่ะ แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่หมอคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทรงที่โด่งขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะว่าน้องเขาเป็นทรงโด่งพิเศษนะคะแต่ตรงด้านนี้จะมีการบวมยาชาอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่หมอ
ค่ะก็อยากจะฝากให้ ช่วยดูในเคสศัลยกรรมจมูกอยากจะบอกว่าคลินิกแพทย์สมชายไม่ช้ำค่ะมีบวมแค่เล็กน้อยนะคะ
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องช้ำเรื่องเขียวเพราะว่าเราใช้ยาชาเยอะแล้วก็บล็อกยาชาอย่างดีนะคะจะไม่ค่อยช้ำค่อยบวมค่ะนะคะ โอเคแต่น้องจมูกสวยมากเลยอ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ